นะ เป็นหมายจับของศาลอาญาตลิ่งชันนะครับ ที่ 716/2566 นะตรงวันที่ 8 ธันวาคม 2566 นะครับ นายประทันยู ชื่อเราถูกไหม ต้องหาว่ากระทำความผิดฐานพาบุคคลอายุเกิน 15 ปี แต่ไม่เกิน 18 ปี ไปเพื่อการอนาจาร พรากผู้เยาว์อายุกว่า 15 ปี แต่ไม่เกิน 18 ปี ไปเสียจากบิดามารดา ผู้ปกครองโดยผู้เยาว์นั้นไม่เต็มใจไปด้วย และข่มขืนกระทำชำเราผู้อื่น ชื่อเราถูกไหม เราเคยถูกจับตามหมายจับนี้ไหม เคยไหม เคยถูกจับไหม ยังไม่เคยถูกจับนะ เราเป็นบุคคลตามหมายจับนะครับ แต่ไม่เคยถูกจับตามหมายจับนี้นะ เรามีสิทธิ์ที่จะให้การหรือไม่ให้การก็ได้นะครับคำให้การจะใช้เป็นพยานหลักฐานในการพิจารณาคดี มีสิทธิ์ที่จะแจ้งที่ปรึกษากฎหมายทนายความนะครับ มีสิทธิ์ที่แจ้งญาติหรือบุคคลไว้ใจให้ทราบถึงการจับกุมนะครับ เดี๋ยวพี่จะพาตัวเราไปที่สน.บางยี่ขัน นะครับ เพื่อพบพนักงานสอบสวน เราเป็นบุคคลตามหมายจับจริงๆนะครับนึกออกไหมว่าเรื่องอะไร พอจะนึกออกไหม เคยพาเด็กอะไรไปทำอะไรไหม พอนึกออกไหม ใช่ไหม นี่เป็นญาติใช่ไหมครับ เป็นแฟนนะ เดี๋ยวผมต้องพาตัวเขาไปสน.บางยี่ขันนะครับ เป็นพอดีเขามีหมายจับเกี่ยวคดีพรากผู้เยาว์ นะครับ